เออ
มาขายให้ยายแล้วนี่ โลละสิบบาท
โลละสิบบาท
โลละสิบบาท บ่ได้เอาสั่งไปสั่น
อืม
โลละสิบบาท
ใส่ใส่ใส่หม้อ
บาทแห นี่แหหน่อย นี่ บ่ได้เอาแหใหญ่ไป
มันมีแขว
นี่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 
อืม
หนึ่ง สอง สาม สี่ หากับปลาสลิดตัวใหญ่เอาแต่ตัวใหญ่มันนี่ปลาสลิดตัวใหญ่ อ่าปลาสลิดตัวใหญ่
ใส่น้ำซี
หกแมน เจ็ด เจ็ดก็ปลาคอ แปดก็ปลาขาวครับปลาขาว เอาแต่เอาแต่ปลาแสบๆปลาขาวเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่
เอาทอด
ต้มต้มสิบห้า
ต้ม
สิบหก สิบเจ็ดตัว แปดสิบเก้า ยี่สิบ เหมาเหมาใหญ่โลโลหนึ่งสิบบาทพอดี
เออ
เหมาโลหนึ่งสิบบาทพอดีมันตัวนี้หน่อยนี่พุ่นน่ะตรงนี้นี่พุ่นน่ะ เอ้ยพุ่นน่ะนี่ต้มแซ่บๆพุ่นน่ะ นี่สามตัวนี่อุ้ย
ต้มใส่น้ำ
เอ้ยมันก็ได้ สิบบาทโลหนึ่งเหมา มาลงบาทเดียวได้ห้าตัวสถิติใหม่ จอบบอลย่ำแรงพี่น้อง ได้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  แต่ว่าส่วนมากมีแต่ปลาตัวน้อย มันก็เลยออกหมด อุ้ยน่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหลายเตยอยู่ดินี่ พุ่นน่ะเฮ้ยเตะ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  โอ้หลายเตยอยู่ดินี่ พุ่นน่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ช่อนใหญ่ไซโล อู้ อ้วนตุเลย